ต้องแจกลิงก์เพิ่นแล้วดิสนใจบ่
แต่เจ้าต้องเล่นเกมได้
อ่าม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 า
มา คำถามตอบถูกรับไปเลยให้ละรีบว่าเอารีบให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิเสื้อบอกว่าเฮาให้เพิ่น
<laughs> อ่า
มักสีแดงหรือสีอ่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพิ่นเลือกสีกัน
สีอ่อนเอามา
ให้เพิ่นเลือกสีกันอ่าให้เพิ่นเลือกสีกันอ่า
สีอ่อน สีใด เบอร์นี้
อ่า มามามา
เบอร์นี้
ตอบถูกก็ได้ตอบบ่ถูกก็ได้
<laughs>
เออตอบถือก็ได้ตอบบ่ถือก็ได้เพื่อนน่ะเออเอาคำถามยากหรือไง
เอ้ ย <laughs>
เอาง่ายๆ
ง่ายง่ายเออง่าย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 
เอาง่ายๆบ่ ก็เอ่ยซื้อหยังเกาะ
ขาว
เอ่ยขาว
เอ้ยขาวโอ้ขาวอีหลีตัวละ
เอ่ยขาว เอ่ยขาวเอ่ยเอ่ยขาวคนงามสิมาตอบคำถาม
<laughs> อยู่ อยู่ไสนี่ตอนนี้
อยู่สารวัตร
สารวันอ่า
สารวัน พร้อมหรือยังเอ่ยขาว
คำถามก็คือ
คำถามก็คือ ตอนนี้เอ่ยขาวอยู่ตลาดอีหยัง
ตลาดอ่า
ตลาดหยังเอ่ยขาว
เอาเอาสิให้ใส่ตัวซอย
ใส่ตัวซอย
เอาถามไผถามไผ
ถามผู้ใดก็ได้ผู้หนึ่ง
ถามไผถามไผถามไผ
ถามผู้ใดก็ได้ผู้หนึ่งในนี่เอา
เอาเอาเอา
ตลาดตลาดเขาอยู่ตลาดหยัง ตลาดแม่ แม่แม่จัน
อ่าอยู่
ตลาดแม่จัน
แขวงสาละวัน
ใส่
แขวงสารวัน
เมืองสาละวัน
อ่า
เมืองสารวันสปปลาว แม่นถือบ่เอ้ย
ถึงวะ
จักเด๋
เอา
จักเด้
<laughs> ว่าโอ
แม่นล่ะโอเค
้
ถูกผู้ถามยังบ่พูด
<laughs>
ถูกต้องรับไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ลิปฟินเวอร์นี่จ้าเอ้ยเอ้ย
เอา บางบางนึงบ่ได้ท่าลิปแต่ต่อต้องท่าเบิ้งแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นสิงามเนาะเออโอ้ยกระจกว่าพร้อม
เอ้ย ข่อยมีกระจกข่อยมีกระจก กระจกใหญ่อยู่กระจกใหญ่อยู่ซองเดี๋ยวสองคนพุ่นน่ะกระจกนี่
<laughs>
เอ้ยคำถามยากบ่ บ่ <laughs> ข่อยกระบูคำตอบ <laughs> นี่
โอ้
ผิวสีขาวแนะนำสีนี่
เออผิวขาวแนะนำสีอ่อน
ถ้า สีอ่อน
เฮ้ยนี่
โอ้ยงามถึกใจบ่เอ้ย ถ้าเราเป็นจังใด
<laughs>
งามขึ้นกว่าเก่า
งามขึ้นกว่าเก่า
เอาเซลฟี่เลยมาดิเต็มที่เลยเอ้ย
เซฟี่เออ งามเร็ว
<laughs> อ่ะเอ้ยลองเบิ่งกันเด้อ
อ่ะหมอบ่เอาอ้วนได้บ่เอาอ้วนได้เอ้ย
<laughs>
เอาข่อยอย่าเอาตุ้ยได้ เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอเคโอเค
โอ้ขอบใจเด้อขอบใจที่ติดตามขอบขอบคุณแม่ยายนะเด้อ
ขอบใจขอบใจ ฝากขอบคุณแม่ยายน้ำเด้อขอบใจแม่ยายเด้อ
<laughs> ขอบใจขอบใจเด้อ
ไทยไทย
มาเลยลามาเลยโชคดีเด้อ
โชคดีเด้อเอ้ยเด้อ มามาอุ้ย
โอ้ผู้สาวคือตังฮักแท้เนาะมื้อนี้
ผู้ ผู้ผู้หน่อยคือตาแพงแถว่าอุ้ยสองนิ้วสองนิ้ว
เออ <laughs>